นายกเศรษฐาไม่อยู่แล้ว คนไทยยังจะได้เป็นเศรษฐีเงินหมื่นอยู่อีกหรือเปล่า มาฟังกับคลิปนี้กันค่ะ 14 สิงหาคม 2567 ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวันประวัติศาสตร์ของการเมืองไทย เมื่อศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยด้วยมติ 5-4 เสียง ให้นายเศรษฐาทวีสินพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ซ้ำยังลากครม.ไปด้วยทั้งคณะ เมื่อตำแหน่งแม่ทัพว่างลงแบบนี้ สิ่งที่ตามมาค่ะ คือความกังวลในแนวทางการเดินหน้านโยบายที่เคยวางกันเอาไว้ โดยเฉพาะโครงการใหญ่ที่พรรคเพื่อไทยใช้เป็นนโยบายเรือธงในการหาเสียงเมื่อครั้งที่ผ่านมา นั่นก็คือโครงการดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท ว่าจะสามารถไปต่อได้อีกหรือไม่ ล่าสุดค่ะ นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รักษาการรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ได้ออกมาบอกถึงเรื่องนี้ค่ะว่า หากการจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่ยังมีพรรคเพื่อไทยร่วมอยู่ด้วย ก็ยืนยันว่ายังคงเดินหน้าเสนอนโยบายเงินดิจิทัล 10,000 บาทอยู่เช่นเดิมค่ะ แต่ทั้งนี้ก็ยังต้องขึ้นอยู่กับนายกรัฐมนตรีแล้วก็คณะรัฐมนตรีชุดใหม่ เพราะว่าตามกลไกของรัฐธรรมนูญ เมื่อนายกรัฐมนตรีจัดตั้งครม.ชุดใหม่ขึ้นมาแล้ว ก็จะต้องมีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภา จึงต้องมารอดูกันก่อนค่ะว่าจะมีการบรรจุนโยบายอะไรเข้าไปบ้าง และสำหรับประชาชนที่มีความกังวลว่าจะไม่ได้รับเงินดิจิทัลอีกแล้ว และต้องการที่จะลบแอปพลิเคชันทางรัฐทิ้งไป ทางรักษาการรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็แนะนำค่ะว่า ขอให้ทำความเข้าใจตรงกันก่อนว่าแอปทางรัฐยังมีฟีเจอร์อื่นๆที่ประชาชนสามารถเข้ามาใช้เพื่อเพิ่มความสะดวกในการรับบริการได้อีกมากค่ะ แต่ก็ยอมรับค่ะว่าเรื่องนี้ส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นในเรื่องการจับจ่ายใช้สอยของประชาชนมากพอสมควรเลยค่ะ และอาจทำให้การหมุนเวียนของเศรษฐกิจจะต้องชะลอตัวไปอีกสักระยะหนึ่ง ปิดท้ายกันที่ความเห็นจากบลูมเบิร์กที่เขาได้ระบุเอาไว้ว่า หากพรรคเพื่อไทยไม่สามารถที่จะรักษาตำแหน่งนายกเอาไว้ได้ ก็มีความเสี่ยงสูงมากเลยค่ะ ที่โครงการดิจิทัลวอลเล็ตอาจจะล่าช้าออกไป หรือไม่ก็อาจจะถูกยกเลิกไปได้ในที่สุดค่ะ